ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็เป็นข้าวเหนียวเตี้ยนะครับท่านผู้ชมครับ มาเบิ่งข้าวเหนียวเตี้ยยามมื้อแลงนะครับพี่น้องนะครับ กำลังใกล้สิค่ำ พอเกี่ยวแล้วนะครับพี่น้องครับ แต่ว่ารถผมยังซ่อมอะไรไม่ค่อยเสร็จนะครับ ก็เลยยังรอก่อนนะครับ ครับผมก็สิเกี่ยวภายในมื้อสองมื้อนี่แหละครับพี่น้องครับ ข้าวเหนียวเตี้ยแต่มันไม่เตี้ยนะครับ มันสูง ที่จริงพันธุ์ของมันน่ะพันธุ์เตี้ยนะครับ ตรงนี้มันงามแฮงนะครับพี่น้อง มันก็เลยล้มนะครับ ที่มันงามงามเพราะว่ามันอยู่ใกล้คอกหมูนะครับ น้ำขี้หมูมันไหลลงมานะครับ ต้นกล้วยพวกนี้ก็งามงามนะครับ มันก็เลยทำให้ข้าวตรงนี้งามแฮงนะครับพี่น้อง ข้าวพันธุ์เตี้ยมันก็เลยบ่เตี้ยนะครับ มันก็เลยเป็นสูงไปเลยนะครับ แต่มันก็บ่ได้สูงปานใดได้พี่น้อง ประมาณสักเมตร 20 ประมาณนี้นะครับ ถึงแม้มันจะเป็นข้าวดอเนาะพี่น้อง ข้าวเหนียวดอนะครับ แต่มันเม็ดของมันนะครับ คล้ายๆกับข้าว กข 6 นะครับ เป็นข้าวเหนียวเมล็ดยาวนะครับ ข้าวเหนียวเมล็ดยาว ถึงมันจะเป็นข้าวดอ แต่มันก็เม็ดยาวคือกันกับข้าวงันนะครับ คือกันกับข้าว กข 6 นะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็หลายเติบนะครับพี่น้อง ประมาณ 2-3 ไร่นะครับ ซึ่งผมก็สิพยายามทยอยเกี่ยวไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ แล้วเมื่อใดผมเกี่ยวผมก็สิมาถ่ายทำเป็นคลิปวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้รับชมเบิ่งนะครับ ช่วงนี้กำลังแก้ไขรถเกี่ยวอยู่นะครับ แก้ไขจุดนั้นก็ยังจุดนี้ แก้จุดนี้ก็ยังจุดนั้นนะครับ ยังแก้ไปแก้มาอยู่นะครับ ก็ประมาณสักไวๆนี้นะครับ ผมก็คงจะได้มาเกี่ยวนะครับพี่น้องครับ